ผู้ชายที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ด้วยการต่อยแค่หมัดเดียว ชื่อของชายคนนั้นก็คือ ไซตามะนั่นเองนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่ที่น่าจะอ่อนแอที่สุดในเรื่องของเขา แต่กลับกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเรื่องนี้นะ วันนี้ผมเลยอยากจะให้ทุกคนไปรู้จักกับเขา ว่าชายคนนี้เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างทำไมเขาถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของไซตามะเนี่ย ไซตามะเขาเป็นชายหนุ่มมนุษย์เงินเดือนธรรมดาของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่เขาเนี่ยอยากเป็นฮีโร่นะเขาก็เลยฝึกร่างกาย มาตลอดนะ จนทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆ จนกลายเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งถึงขนาดที่เอาชนะพระเจ้าได้เลย ซึ่ง ถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าผมเนี่ย ไม่รู้ครับ ไม่รู้จริงๆว่าทำไมถึงเก่งขึ้นได้ขนาดนั้นจากการฝึก ธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะ แต่ก็เนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นเรื่องราวและสาเหตุถึงพลังอันแข็งแกร่งของไซตามะนะ ก่อนที่ผมจะอธิบายพลังของไซตามะเนี่ย ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมจะพยายามพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ จะมีการเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆ เพื่อให้คนเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ว่าทำไมตัวละครนี้ถึงได้เก่งเวอร์นะ อ่ะไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ พลังและความสามารถของไซตามะ แน่นอนพลังที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีก็คือการต่อยหมัดเดียวจอดนั่นเอง ซึ่งไม่ว่าไซตามะจะเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากขนาดไหน มีพลังโจมตีพลังป้องกันมากมายเพียงใด ไซตามะก็สามารถต่อยหมัดเดียวจอดได้ บางทีไม่ได้ต่อยด้วยแค่ตบเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าพูดในเชิงของหลักความเป็นจริง ก็เพราะว่าไซตามะในช่วงแรกเนี่ยมันออกแนวเป็นการ์ตูนแก๊กนะเนาะ คือแบบจากการโหดแบบหมัดเดียวจอดอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังมันกลายเป็นการ์ตูนแบบจริงจังไปแล้ว ถ้าเกิดถามหาสาเหตุเนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะนะ ยังไม่ได้ยืนยันจาก Official นะครับ บอกไว้ก่อน น่าจะเป็นว่าเพราะว่าพลังของไซตามะเนี่ย มันสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หรือก็คือไซตามะนั้นเขาสามารถที่จะเพิ่มพลังขึ้นได้เรื่อยๆ นั่นเอง สมมุติว่าไซตามะเจอกับศัตรูที่ชื่อว่านาย A นาย A มีพลัง 100 ไซตามะก็จะมีพลัง 200 หรือถึงต่อให้นาย A จะเพิ่มเป็นพลัง 300 ไซตามะก็จะมีพลัง 400 หรือถึงต่อให้นาย A จะเพิ่มพลังเป็นล้าน ไซตามะก็จะมีพลัง 2 ล้านนะครับ เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ไซตามะเนี่ยสามารถต่อยหมัดเดียวจอดทุกศัตรูได้ ไม่ว่าจะเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากขนาดไหน พี่แกก็ยังแข็งแกร่งกว่า แล้วก็เอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนั่นเองครับ เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เขาสามารถต่อยหมัดเดียวจอดทุกตัวละครได้นะ เพราะเขาสามารถมีพลังได้มากกว่าตลอดนั่นเอง แต่บอกก่อนนะว่าเรื่องนี้ Official ก็ยังไม่ยืนยันนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของแฟนๆเรื่องนี้เท่านั้นนะ แต่มีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นเรื่องจริงสูงเลยแหละครับ เพราะว่ามัน make sense นะเนาะว่าทำไมไซตามะถึงแบบต่อยหมัดเดียวจอดได้ทุกตัวละครน่ะ แล้วถ้าเกิด ทฤษฎีนี้ถูกต้องเนี่ยก็แสดงว่าถ้าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีพลังที่จำกัดอะคือมันว่าวัดเป็นตัวเลขได้เนี่ย ไม่มีทางที่จะรอดจากการต่อยของไซตามะได้เลยนะ ไม่มีทางที่จะเอาชนะไซตามะได้เลยนะครับ ถือได้เลยว่าไซตามะเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะ เป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดคนหนึ่งของโลกอนิเมะอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ พลังต่อยของไซตามะเนี่ย ความสามารถอื่นๆของไซตามะนะครับ ไซตามะเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงอย่างไม่ต้องสงสัย ดูได้จากการต่อสู้กับกาโร่นะ ไซตามะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วจนดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยแยกร่างออกมาช่วยในการโจมตีได้เลย ไซตามะสามารถที่จะต่อยหมัดเดียวก็ทำลายดาวได้ทั้งดวง หรือไม่ต้องต่อยก็ได้ แค่จามเนี่ยก็สามารถทำให้พวกดาวแก๊สอย่างดาวพฤหัสเนี่ยสลายได้เลยนะครับ ไซตามะยังสามารถที่จะเตะ portal หรือประตูมิติให้กระเด็นออกไปได้ด้วย portal หรือประตูมิติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลเลยนะในการเคลื่อนย้ายหรือขยับตำแหน่งมัน แต่ไซตามะสามารถที่จะเตะให้กระเด็นออกไปได้เลยอ่ะคือแบบเวอร์มากๆนะ พลังนี้เคยปรากฏในมังงะนะครับ ส่วนพลังต่อไปนี้ก็มังงะเหมือนกัน ไซตามะสามารถที่จะเข้าไปในความฝันของคนอื่นได้ด้วยไม่รู้เข้าไปได้ไงแต่เข้าไปได้นะครับ เข้าไปในความฝันของคนอื่นนะ ไซตามะนั้นบินไม่ได้ แต่เขามีแรงกระโดดที่เวอร์มากๆนะครับ เขาเคยกระโดดจากดวงจันทร์มาที่โลกได้อย่างสบายๆเลย มีความเร็วเกือบเท่าแสงเลยในการกระโดดครั้งนั้นนะครับ พลังป้องกันของไซตามะเองก็สูงมากๆเช่นกัน ไซตามะเคยรับท่าแกมมารีเบิร์สซึ่งเป็นการระเบิดที่ทรงพลังมาก อย่างหนึ่งในจักรวาลเลย มันแรงพอที่จะทำให้ดาวเคราะห์เนี่ยถูกทำลายได้อย่างง่ายดายเลย คือกลายเป็นฝุ่นผงเลยนะครับ แต่โดนไซตามะไปเนี่ย ไซตามะแค่แบบเลือดออกนิดหน่อยนะ คือบาดเจ็บแหละ แต่ว่าบาดเจ็บแค่แบบนิดเดียวนะครับ ระดับพลังของไซตามะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดว่าไซตามะมีพลังมากขนาดไหนถ้าวัดเป็นสเกลนะ ซึ่งไซตามะร่างมนุษย์เงินเดือนธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะ พลังก็อยู่ในระดับที่ต่อกรกับมนุษย์ธรรมดาได้นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นไซตามะหลังจากที่ฝึกฝนมาแล้วเนี่ยเป็นร่างชุดเหลืองซูเปอร์ฮีโร่แล้วเนี่ยพลังของเขาจะอยู่ในระดับที่ปกติเนี่ยก็จะอยู่ในระดับประมาณแบบทำลายเมืองทำลายประเทศได้นะครับปกตินะ แต่ถ้าเกิดยกระดับขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นไซตามะในระดับที่สามารถทำลายดาวเคราะห์ได้ทั้งดวงเลยนะครับ ส่วนระดับของไซตามะที่เวอร์ที่สุดที่ปรากฏมาในมังงะก็คือตอนที่ต่อสู้กับกาโร่นั่นเองที่ต่อย หมัดเดียวกลุ่มดาวในกาแล็กซี่ก็หายไปนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นการทำให้กาแล็กซี่เสียหายก็ว่าได้นะครับการต่อยครั้งนี้ของไซตามะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอานับแค่ที่ปรากฏใน Official เนี่ยไซตามะสามารถที่จะทำลายกาแล็กซี่ได้ด้วยการต่อยแค่หมัดเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่ยังไม่ใช่ขีดจำกัดพลังของเขาหรอกไซตามะยังสามารถที่จะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอติดตามต่อไปนะว่าไซตามะเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้มากขนาดไหนนะครับจะพลังไร้ขีดจำกัดจริงๆอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่า หรือว่าจะมีพลังแบบเหนือจินตนาการเกิดมาอีกก็เป็นได้นะครับ และเนี่ยแหละครับตัวละครไซตามะตัวละครที่ใครหลายคนอวยว่าอาจจะเก่งที่สุดในอนิเมะอีกเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดถามผมว่าไซตามะจะสามารถ one shot ทุกตัวละครในโลกอนิเมะได้ไหมเนี่ย ผมมั่นใจได้เลยว่าไม่นะครับเพราะว่าเงื่อนไขพลังของไซตามะก็คือต้องต่อยให้โดนนะ ถ้าต่อยไม่โดนมันก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าเงื่อนไขตรงนี้มันก็ยากอยู่นะเพราะตัวละครบางตัวมันก็สามารถที่จะเล่นงานไซตามะได้โดยไม่ต้องเข้าใกล้ไซตามะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันก็เก่งเวอร์แหละแต่คงไม่ใช่ตัวละครที่เก่งที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับคลิปวันนี้มีแค่นี้แหละไปละ